ลูกก็สำนึกผิดจริงๆก็อบรมลูกหลายครั้งอยู่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา ก็ตั้งใจมาตั้งใจมากลัวกลัวคุณจ๊ะโอ๋ไม่มาด้วยซ้ำถ้าไม่เจอกับตัวจะไม่รู้ ก็อยากจะขอโทษ
ค่ะ
ขอโทษโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ลูกพูดไปก็เป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตของเขาจะอภัยหรือไม่อภัยเราก็ตั้งใจมาขอโทษจากใจเพราะว่าเราเป็นแม่เนาะ
หนูรับคำขอโทษทุกอย่างหนู ค่ะ
มันไม่เป็นอย่างที่ข่าวเขาลงกันเขาพูดคุณจ๊ะโอ๋อย่างนั้นอย่างนี้ดีงามไม่เป็นอย่างที่เขา
แม่ไม่ต้องร้อง
ไม่
ต่อไปอย่าทำอย่างนี้
จ้ะจ้ะ
ไม่ต้อง พี่เข้าใจ ไม่เป็นไรเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องเลยไม่ต้องร้อง ขอโทษคนที่เราต้องขอโทษยิ่งกว่าพี่คือพ่อกับแม่ ทำให้พ่อกับแม่มีน้ำตาเนี่ยพี่ถือที่สุดเลยอย่าทำอย่างนี้อีก ไปขอกอดกอดแม่ซะ
จากมหากาพย์ดราม่าร้อนนะคะที่สั่นสะเทือนวงการค่ะที่ยังไม่จบนะคะในคดีที่คุณจูนเพ็ญชุลีค่ะหรือว่าอดีตภรรยานักร้องดังคุณหนุ่มกะลานะคะที่ได้มีการฟ้องร้องบุคคลที่สามค่ะที่เข้ามามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับอดีตสามีก่อนจะโอ๋งามพริ้งนะคะนั้นได้ฟ้องกลับเบิกความเท็จค่ะกับคุณจูนเพ็ญชุลีซึ่งก่อนจะเรียกเสียงฮือฮานะคะเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะกันก็ได้เปิดตัวอย่างชัดเจนค่ะรับเป็นทนายฝั่งของจ๊ะโอ๋ งามพริ้งหลังหลายคนค่ะสงสัยกันมานานว่าทนายฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นใครกันแน่ในขณะที่ทางด้านของคดีคุณหนุ่มคุณจูนนะคะทั้งคู่ค่ะก็ได้วางทิฐิลงนะคะควงคู่แถลงถอนฟ้องยักยอกหกสิบหกล้านแล้วก็มีการนัดเซ็นใบหย่ากันในวันนี้ค่ะและล่าสุดนะคะทางฝั่งของจ๊ะโอ๋ งามพริ้งค่ะก็เอาจริงนะคะมีการฟ้องชาวเน็ตค่ะก่อนมีการประจันหน้ากันกับสองแม่ลูกซึ่งสองแม่ลูกนะคะมีการปล่อยโฮไหว้สวยถือพานขอขมาหลังลูกไปด่าว่าเป็นเมียน้อยค่ะจากกรณีของคุณจูนเพ็ญชุลีค่ะอดีตภรรยานักร้องดังคุณหนุ่มกะลานะคะที่ได้มีการฟ้องร้องบุคคลที่สามค่ะที่เข้ามายุ่งเกี่ยวมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับอดีตสามีก่อนมีการเรียกสิบล้านบาทให้สมฐานะ ซี อี โอ แต่ทางด้านของสาวคู่กรณีนะคะที่เป็นจำเลยค่ะครั้งนั้นไม่ได้เดินทางมารับฟังคำพิพากษาโดยมีเพียงทนายฝั่งจำเลยเท่านั้นค่ะที่มารับฟังแทนและก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้ค่ะศาลได้มีการตัดสินให้คุณจูนเพ็ญชุลีนั้นเป็นฝ่ายชนะคดีแล้วศาลก็ได้สั่งให้สาวคู่กรณีที่เป็นจำเลยค่ะจ่ายเงินจำนวนสี่ล้านบาทรวมดอกเบี้ยตามกฎหมายแต่ทางด้านสาวคู่กรณีนะคะที่เป็นจำเลยขออุทธรณ์มาบอกว่าไม่ผิดและไม่ยอมจ่ายตามยอดที่ศาลตัดสินและขอให้ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษวินิจฉัยใหม่ส่วนจูนเพ็ญชุลีนะคะในฐานะโจทก์ค่ะเห็นว่าเมื่อจำเลยไม่สำนึกก็เห็นสมควรไม่ยอมเช่นกันขออุทธรณ์โต้แย้งให้ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษตัดสินจากสี่ล้านให้เป็นสิบล้านตามที่ขอตั้งแต่ต้นจากนั้นนะคะจูนเพ็ญชุลีค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์ข้อความฟาดนิ่มๆนะคะว่าสี่ล้านน้อยไปหรอคะสงสัยต้องให้ถึงสิบล้านเพื่อให้สมฐานะ ซี อี โอ ได้ค่ะแม่จัดให้ และจูนเพ็ญชุลีนะคะก็ยังแชร์โพสต์ของทนายพัฒน์ค่ะทนายความส่วนตัวของตัวเองที่มีการโพสต์ระบุข้อความว่าแม่จูนถูกฟ้องกลับคดีอาญาข้อหาเบิกความเท็จนำสืบเท็จหุยซึ่งจูนเพ็ญชุลีนะคะก็ได้มีการเขียนแคปชั่นฟาดว่าฟ้องแม่เหรอคะได้เลยค่ะเดี๋ยวถึงวันนัดจะไปรอที่ศาลนะจะได้เจอกันสักทีก่อนจูนจะโพสต์อีกครั้งว่าหมายเรียกแรกในชีวิตในความเป็นภริยาที่ถูกต้องตามกฎหมายวันจันทร์ที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจะได้เจอกันสักทีและจากนั้นนะคะเมื่อช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะทางด้านจ๊ะโอ๋ งามพริ้งนะคะที่ถูกพาดพิงว่าเป็นเมียน้อยหนุ่มกะลานั้นเจ้าตัวค่ะก็ได้ออกมาด่าเดือดชาวเน็ตหลังโดนจี้ถามถึงเรื่องนี้โดยมีการบอกว่าเสือกอะไรนักหนาไม่ต้องมายุ่งยังไม่อยากจ่ายคดียังไม่จบเข้าใจปะโดยชาวเน็ตนะคะได้มีการเข้ามาถามว่าสี่ล้านน้อยไปหรอคะซึ่งทนายก็ได้บอกว่ามันก็ไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้มากแต่ว่าคดีมันยังไม่จบและหลังจากนั้นนะคะเมื่อสิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะก็เป็นเวลาที่หลายคนนั้นจับตามองนะคะเมื่อจ๊ะโอ๋ งามพริ้งค่ะนั้นได้ฟ้องกลับเบิกความเท็จจูนเพ็ญชุลีแล้วก็มีการเปิดตัวการโพสต์ภาพคู่กับทนายเดชาเป็นครั้งแรกซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนแล้วค่ะว่าเป็นคนว่าความให้จ๊ะโอซึ่งจ๊ะโอนะคะมีการโพสต์ภาพคู่ทนายเดชาพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าศาลลพบุรีวันนี้ค่ะทั้งนี้นะคะทนายเดชากิติวิทยานันท์ค่ะพร้อมด้วยจ๊ะโอ๋ งามพริ้งนะคะ ซี อี โอ ค่ะก็ได้มีการเปิดใจในครั้งนั้นขณะไปขึ้นศาลลพบุรีที่ฟ้องกลับคุณจูนนะคะในข้อหาเบิกความเท็จโดยทนายเดชานะคะได้เผยกับอมรินทร์ทีวีค่ะถึงกรณีที่คุณจูนชนะคดีสี่ล้านโดยทนายเดชานะคะได้กล่าวว่าเพราะเราไม่ได้ไปเพราะคนเนี่ยมาด่าจนไม่มีที่ยืนเขาเลยไม่ได้ไปคดีนั้นที่ชนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปชี้แจงศาลว่าเป็นเมียน้อยหรือเปล่าศาลกำหนดสี่ล้านซึ่งสูงเราก็ไม่เห็นด้วยได้คัดค้านเรื่องภาพว่าไม่ใช่ให้ทนายคัดค้านแต่เราไม่ได้ไปศาลเราเลยแพ้ตอนนี้เราอุทธรณ์อยู่ว่าเราไม่ได้เป็นชู้ก่อนอัปเดตคดีของคุณหนุ่มคุณจูนนะคะเมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็มีการถอนฟ้องยักยอกหกสิบหกล้านแล้วก็จะมีการนัดเซ็นใบหย่ากันวันนี้ค่ะซึ่งด้านคุณหนุ่มกะลานะคะนั้นก็ยังมีการเปิดเผยว่าเพื่อคำนึงถึงครอบครัวผมก็คิดว่าทางที่ดีที่สุดก็คือถอนฟ้องแล้วก็ตกลงกันในเรื่องที่จะดูแลลูกสาวต่อไปผมว่าการคุยกันวันนี้มันคือการคุยกันเพื่อหาจุดที่ดีที่สุดให้กับลูกโดยทางเราเนี่ยก็เห็นทั้งคู่ว่ายอมวางทิฐิของแต่ละฝ่ายลงเพื่อที่จุดมุ่งหมายเดียวกันของเราเพื่อให้ลูกเนี่ยได้ประโยชน์ที่สุดขณะที่ทางด้านของคุณจูนนะคะก็ได้กล่าวว่าโล่งใจแล้วก็ดีใจที่เราเนี่ยเคลียร์กันลงตัวได้เห็นประโยชน์แก่ลูกเนี่ยเป็นสำคัญอะไรยอมได้ก็ยอมถอยได้ก็ถอยจริงๆเรามีคิดกันมาก่อนแล้วว่าเราต้องการอะไรแบบไหนวันนี้ก็เลยมาจูนกันตรงกลางว่าอันไหนรับได้อันไหนรับไม่ได้ซึ่งก็คิดว่าอันนี้เนี่ยเหมาะสมแล้วโดยคุณจูนนะคะก็ยังมีการกล่าวถึงคดีจ๊ะโอด้วยว่าคดีอื่นของจูนที่มีการฟ้องร้องเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอันนี้แค่คุยกันในเรื่องของสามีภรรยาที่เราฟ้องกันแค่นั้น
เมื่อคำนึงถึงครอบครัวแล้วผมก็ คิดว่าทางที่ดีที่สุดก็คือถอนฟ้องครับ ถอนฟ้องแล้วก็ ตกลงกันในเรื่องที่ จะดูแลลูกสาวต่อไป หา ผมผมว่าการคุยวันนี้มันคือการคุยกัน เพื่อหาจุดที่ดีที่สุดให้กับลูก นะครับโดยเราทั้งคู่ผมว่า เราทั้งคู่ก็ยอมวาง ทิฐิของแต่ละฝ่ายลง เยอะเพื่อที่ จุดมุ่งหมายเดียวของเราทั้งคู่ก็คือการ เพื่อให้ลูก ลูกได้ประโยชน์ที่สุด
ก็เราตกลงกันได้แล้วเนาะก็เดี๋ยวเราก็จะนัดกันไปหย่าค่ะก็เราก็เรื่องการดูแลบุตรอะไรเงี้ยเราเคลียร์กันจบที่นี่แล้วศาลท่านก็เมตตาช่วยไกล่เกลี่ยให้เรื่องคดีความต่างๆคุณหนุ่มเขาก็เคลียร์แล้วว่ามันไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นอย่างที่เขาเข้าใจเนาะหลังจากนั้นก็เราเคลียร์กันเรื่อง ข้อตกลงกันหย่านั้นนี้เรียบร้อยเข้าใจกันแล้วตกลงกันได้ก็เดี๋ยวเราจะไปหย่ากันวันพฤหัส พฤหัส คดีอื่นยังเหมือนเดิมค่ะอันนี้เราแค่คุยกันในเรื่องของเราสามีภรรยาที่เราฟ้องกันอะไรเงี้ยค่ะแค่นั้น
และล่าสุดนะคะวันนี้ค่ะความอัปเดตทางฝั่งของด้านจ๊ะโอ๋ งามพริ้งนะคะก็เอาจริงค่ะมีการประจันหน้าสองแม่ลูกนะคะที่ปล่อยโฮค่ะถือพานมาไหว้ขอขมาหลังลูกเนี่ยไปด่าจ๊ะโอ๋ว่าเป็นเมียน้อยโดยจ๊ะโอ๋ งามพริ้งนะคะนั้นก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอล่าสุดนะคะโดยมีการระบุข้อความว่าเคสนี้สงสารคุณพ่อและคุณแม่จับใจเลยค่ะลูกทำแต่พ่อแม่เจ็บโดยในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะจ๊ะโอ๋ค่ะได้ขึ้นข้อความของหญิงสาวรายหนึ่งนะคะที่ได้เข้ามาแชร์โพสต์ของสำนักข่าวไทยรัฐที่มีการพาดหัวข่าวว่าไม่รอดจ๊ะโอ๋ ซี อี โอ สาวก็โดนด้วยชาวเน็ตตามแซะถึงที่ซึ่งหญิงสาวรายนี้ค่ะก็ได้แชร์โพสต์ของข่าวดังกล่าวนะคะแล้วก็มีการระบุข้อความใส่ความคิดเห็นตัวเองลงไปว่าไม่ได้สำนึกเลยคนเป็นเมียน้อยอ่ะโดยในคลิปวิดีโอนะคะครอบครัวของหญิงสาวรายนี้ค่ะก็ได้เดินทางมาพบกับจ๊ะโอ๋นะคะหลังมีการวิพากษ์วิจารณ์จนเกิดความเสียหายซึ่งในคลิปวิดีโอค่ะคุณแม่ของหญิงสาวรายนี้ก็ได้กล่าวว่าลูกเนี่ยสำนึกผิดจริงๆก็อบรมลูกแล้วหลายครั้งว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรามันเป็นเรื่องของพี่เขาเราไม่รู้จักพี่เขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นยังไงก็ไม่รู้เราก็สอนลูกไปแบบนั้นที่มาวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจมากลัวคุณจ๊ะโอ๋เนี่ยจะไม่มาด้วยซ้ำยังไงจ๊ะโอ๋จะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะมาขอโทษจากใจเพราะว่าเราเนี่ยเป็นแม่คุณจ๊ะโอ๋ก็จิตใจดีงามไม่ได้เป็นข่าวแบบที่เขาพูดกันซึ่งด้านจ๊ะโอ๋นะคะก็ได้พูดว่าแม่ไม่ต้องร้องพร้อมกับหยิบกระดาษทิชชู่ให้โดยคุณแม่เนี่ยก็ได้มีการยกมือไหว้จ๊ะโอ๋บอกว่าขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกพูดไปก่อนครอบครัวของหญิงสาวรายนี้นะคะก็ได้นำกระเช้าค่ะแล้วก็นำพานใส่ดอกไม้เพื่อมาขอโทษจ๊ะโอ๋นะคะซึ่งคุณแม่ก็พูดต่อว่าก็เป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตของเขาก่อนที่ลูกสาวนั้นจะถือพานมาขอโทษจ๊ะโอ๋ค่ะซึ่งจ๊ะโอ๋เนี่ยก็ได้จับไปที่ข้อมือแล้วก็สอนหญิงสาวรายนี้ว่าต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกพร้อมบอกว่าไม่ต้องร้องไห้พร้อมกับลูบไปที่ต้นแขนแล้วบอกว่าพี่เข้าใจไม่เป็นไรเริ่มต้นชีวิตใหม่เราเรียนจบการตลาดมาเนาะเราก็ใช้สิ่งที่เรียนมาใช้ให้เป็นประโยชน์พี่จะรับไว้ไม่อะไรพี่จะถอนฟ้องให้ก่อนที่หญิงสาวรายนี้จะบอกว่าหนูขอโทษพี่ด้วยแล้วก็ขอบคุณด้วยก่อนที่จ๊ะโอ๋ค่ะจะได้สวมกอดหญิงสาวรายนี้ก่อนที่จะมีการสอนว่าคนที่เราต้องขอโทษยิ่งกว่าพี่คือพ่อกับแม่คือตัวพี่ถือมากๆเลยกับการที่ทำให้พ่อกับแม่มีน้ำตาเอาเป็นว่าไม่เป็นไรขอโทษพ่อขอโทษแม่แล้วอย่าทำแบบนี้อีกไปกอดแม่ซะก่อนที่น้องคนนี้นะคะจะมีการยกมือไหว้ขอโทษคุณแม่พร้อมกับถือกระเช้าไปมอบให้จ๊ะโอ๋อีกครั้งค่ะ
ลูกก็สำนึกผิดจริงๆก็อบรมลูกหลายครั้งอยู่ ว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของพี่เขาพี่เราไม่รู้จักพี่เขาเลยไม่รู้เป็นยังไงเราก็ไม่รู้เราสอนลูกไปแบบนั้นก็เลย มาอันนี้ก็ตั้งใจมาตั้งใจมากลัวกลัวคุณจ๊ะโอ๋ไม่มาด้วยซ้ำอยากจะมาขอถึงแม้ยังไงถ้าคุณจ๊ะโอ๋ยังไงก็ จะอภัยหรือไม่อภัยเราก็ตั้งใจมาขอโทษจากใจเพราะว่า
ค่ะค่ะ
เราเป็นแม่เนาะค่ะ เห็นคุณจ๊ะโอ๋ก็จิตใจก็ ดีงาม ไม่เป็นอย่างที่เขา
แม่ไม่ต้องร้องเลย
ไม่เป็นอย่างที่
ขอโทษ
ข่าวเขาพูดกัน
แม่
คนเรานี่เขาบอกว่า
เอาน้ำตาให้
รู้ คือ แม่เนาะ มันไม่เป็นอย่างที่ข่าวเขาลงกันเขาพูดคุณจ๊ะโอ๋อย่างนั้นอย่างนี้ถ้าไม่เจอกับตัวจะไม่รู้
ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะขอโทษ
ค่ะ
ขอโทษโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ลูกพูดไป
หนูรับคำขอโทษทุกอย่างหนู
ให้น้องขอโทษแม่
นี่คุณพ่อเอากระเช้ามาให้
ก็เป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตของเขา ทีนี้น่ะ หมดเลยลูกขันห้าก็คือขันห้า ขอโทษจากพี่เขาจากใจเลย พี่เขาใจดี ใจดี
อ่ะไม่ต้องนั่งก็ได้จ้ะ ต่อไปอย่าทำอย่างนี้
ใช่ใช่
ไม่ต้องพี่เข้าใจพี่เข้าใจ ไม่เป็นไรเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เรียนจบการตลาดมาเนาะหลังจากนี้จะใช้ที่เรียนมาให้เป็นประโยชน์ นะพี่จะปล่อยให้พี่ไม่อะไรเลยเดี๋ยวพี่จะถอนฟ้องให้
หนูขอโทษพี่เขามากแล้วก็ขอบคุณด้วย
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องเลยไม่ต้องร้อง ขอโทษ คนที่เราต้องขอโทษยิ่งกว่าพี่คือพ่อกับแม่ พ่อกับแม่นี่คือคนที่แบบคือตัวพี่ถือมากๆเลยนะกับการที่แบบ ทำให้พ่อกับแม่มีน้ำตาเนี่ยพี่ถือสุดๆเลย เอาเป็นว่าไม่เป็นไรขอโทษพ่อขอโทษแม่ให้เขาได้แบบ อภัยให้ พ่อแม่นี่คือที่สุดแล้ว อย่าทำอย่างนี้อีก ไปขอกอดกอดแม่ซะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อขอบคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่เขาใจดีเลยไม่รู้เห็นแฟนยังไงพี่เขาใจดีมาก
และอย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะจ๊ะโอ๋ก็ได้มีการฟ้องชาวเน็ตอีกรายหนึ่งด้วยนะคะ ที่อายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี แล้วก็ยังมีการเรียนอยู่ด้วย โดยชาวเน็ตรายนี้ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าใช้แล้วจะเป็นเมียน้อยเขาไหมคะ หรืออยู่ที่สันดานไม่ใช่ครีมอุ๊บโดยจ๊ะโอ๋ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอหลังฟ้องแล้วก็เผชิญหน้ากับชาวเน็ตรายนี้ค่ะ โดยมีการระบุข้อความว่าวันนี้เจอแต่ละเคสคือปวดหัวเลยค่ะ บางคนป่วยจิตเวชบางคนเป็นซึมเศร้า บางคนเป็นแค่นักศึกษา บางคนอยู่กับปู่ย่าไม่มีงานทำบางคนแม่มานั่งร้องไห้ขอโทษแทนลูกก็มี ก่อนจะเม้นจะพิมพ์อะไรคิดดีๆนะคะ คิดถึงผลที่จะตามมาด้วยใช้สติก่อนพิมพ์ค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะชาวเน็ตรายนี้ก็ได้กล่าวว่าที่คอมเมนต์แบบนี้เพราะว่าอาจจะตามกระแส แต่ภายหลังเนี่ยก็มีการลบคอมเมนต์นี้ออกไปแล้วก่อนยกมือไหว้กราบจ๊ะโอ๋ขอให้เรื่องจบ โดยจ๊ะโอ๋ก็ยังบอกอีกว่าตอนที่คอมเมนต์เนี่ยอยู่กับเพื่อนสนุกสนาน แต่ตอนมาศาลเนี่ยต้องมาคนเดียว เป็นบทเรียนต่อไปอย่าทำอีก แล้ววันนี้พี่จะจบให้ เพราะน้องเรียนอยู่แล้วน้องก็อายุแค่ สิบเก้า อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก เล่นโซเชียลได้ควรอยู่ในขอบเขต เรื่องของคนอื่นเราอยากดูดูได้ แต่อย่าไปแสดงความคิดเห็นในเรื่องของคนอื่นเขา เพราะเราไม่รู้ว่าความจริงเนี่ยมันเป็นยังไง
มะนาวเนาะ ที่น้องเม้นมา คือข้อความมันแรงมากเลยนะ แรงมากแล้วก็มีการตอบโต้ต่อล้อโต้เถียงกับพี่แบบคือเยอะมากๆแต่พี่จะขึ้นข้อความไว้ตรงนี้ด้วยว่าข้อความที่น้องเม้นเนี่ยเออทำไมถึงเม้นแบบนี้อ่ะ ทำไมน้องถึงเม้นแบบนี้
มันอาจจะเป็นความพลั้งเผลอความที่แบบว่า ดื้อรั้นของหนูไปเองอะค่ะความคิดไม่ถึงอาจจะไปตามกระแสด้วยอะไรด้วยก็อยากจะขอโทษพี่จริงๆค่ะ ค่ะก็อยากขอให้เรื่องจบในวันนี้หนูไม่อยากมาอีกแล้วแล้วก็หลังจากที่หนูเม้นแบบนั้นไปแล้วหนูลบเม้นนั้นออกไป หนูรู้สึกว่าหนูอันนี้มันไม่ได้ว่าหนูอวยหรือว่าอะไรนะพี่หนูรู้สึกว่า จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้แบบทำอะไรผิดไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทำอะไรให้แบบคนอื่นเขาเสียหายหรือทำอะไรให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
เรื่องของคนอื่นอยากดูเราดูได้แต่อย่าไปแสดงความคิดเห็นในเรื่องของคนอื่นเขาเพราะเราไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไง โอเควันนี้พี่จะจบให้ อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
จะร้องไห้
อย่าทำอย่าทำอย่างนี้อีกอย่าทำอย่างนี้อีกอย่าทำอีก วันนี้พี่จะไม่อะไรแต่ว่าอย่าทำอีก พี่เข้าใจแหละความรู้สึกอะเนาะวัยรุ่นเราก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าทำอีก อย่าทำอีก
และงานนี้นะคะก็เอาเป็นว่าก็เป็นบทเรียนของเหล่าบรรดาชาวเน็ตค่ะว่าการที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอะไรนะคะก็ควรอยู่ในขอบเขตแบบพอดีและทั้งนี้นะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะคะฝั่งเรื่องคดีของคุณจูนเพ็ญชุลีแล้วก็คุณจ๊ะโอ๋ งามพริ้งนั้นค่ะจะจบลงอย่างไรติดตามชมได้ที่ TOP DARA ค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ